ทุกคนคะวันนี้แววน้อยพาทุกคนมาเที่ยวทำบุญที่วัดนะคะ วันนี้จะพาไปวัดหน้าพระเมรุค่ะ วันนี้แววน้อยมาเส้นทางนี้นะคะ ทุกคน ทางนี้ก็เป็นวัดโบราณนะคะ แต่ว่าแววน้อยจำชื่อวัดไม่ได้นะคะ เจอวัดโบราณนะคะ วัดสุวรรณาวาสค่ะ เลี้ยวซ้ายค่ะ ถึงแล้วค่ะ เลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวขวาขึ้นสะพาน ข้ามสะพาน แล้วก็ขับตรงไปเลยค่ะ หน้าวัดพระเมรุ เข้าได้ทั้งสองทางนะคะ เดี๋ยวแววน้อยจะพาเข้าทางด้านนี้นะคะ ถึงแล้วค่ะนั่นคือวิหารนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นโบสถ์จ้า บอบมีโอกาส บ่มีโอกาสเด็กครับ อันนี้แผงของปะตุก คุณนะ
เป็นยังบ่ได้บ่ขาดเลยครับ
เออหนูว่ากล้าครับ หนูย่าน เดี๋ยวแววน้อยพาทุกคนนะคะมากราบขอพรนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปวิหารน้อย พระศิลาหนึ่งพันห้าร้อยปีค่ะ เดี๋ยวแววน้อยพาทุกคนนะคะ เข้าไป ในวิหารพระคันธราชนะคะ อายุหนึ่งพันห้าร้อยปี เป็นศิลาเขียวองค์เดียวในโลกนะคะ ที่หน้าวัดพระเมรุแห่งนี้นะคะ เข้าไปกราบไหว้ขอพรพร้อมกันกับแววน้อยเลยค่ะ อยู่ในวิหารนี้ค่ะ เดี๋ยวแววน้อยจะหยิบ แผ่น นะคะ เพื่อที่จะไปอธิษฐานจิตนะคะ ชาวต่างชาติมาเที่ยวนะคะ
Вот давай радивайте. Унатайский говорит, да, старый остается Беларусь, новый заведу. Это прямо туда, это тысяча пятьсот лет. Хорошо, статуя Будды. Вот шапка снимайте. тысяча пятьсот лет статуя Будды.
เดี๋ยวแววน้อยพาทุกคนนะคะ ไป
Мы привезли из Северо-Востока Таиланда.
กราบขอพรในโบสถ์ใหญ่ค่ะ
Это роспись общего.
จะเข้าด้านนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแววน้อยจะพาทุกคนไปเข้าด้านหน้าของโบสถ์นะคะ ด้านหน้าของโบสถ์ก็จะเจอกับต้นโพใหญ่ค่ะ แววน้อยพาทุกคนขอพรด้านนอกนะคะ คือต้องจุดธูปด้านนอกนะคะ แล้วแววน้อยจะพาทุกคนเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวมาตีระฆังขอพรกันค่ะ อ๋อค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ นี่เป็นศิลานะคะ ศิลาคู่นะคะ ถ้าแววน้อยพูดผิดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้คุณลุงบอกว่าให้ใส่รองเท้าขึ้นมาด้านบนได้นะคะ ก่อนที่จะเข้าโบสถ์ก็ต้องถอดนะคะ เพราะว่าพื้นร้อนค่ะ อันนี้เข้ามาในโบสถ์แล้วค่ะทุกคน พอเข้าประตูมานะคะ ก็จะมีอ่างน้ำมนต์ทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็จะมีถุงนะคะ ให้นำกลับบ้านได้ค่ะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนแววน้อยก็ขอพรที่ในอุโบสถหลังใหญ่แล้วนะคะ อยู่ในโบสถ์นะคะ ขอพรเสร็จแล้วนะคะ แววน้อยก็จะมาตักเอาน้ำมนต์ค่ะ เดี๋ยวแววน้อยตักนะคะ ขอน้ำมนต์กลับบ้านนะคะแววน้อยก็ได้น้ำมนต์มาแล้วนะคะ น้ำมนต์อยู่ในโบสถ์ค่ะ ด้านนี้นะคะ แววน้อยก็จะพาทุกคนมานะคะ ที่หน้าโบสถ์ก็จะมีองค์พระนาคปกนะคะ ประจำวันเสาร์ค่ะ มาขอพรด้วยกันนะคะทุกคนคะ แววน้อยขอพรนะคะ แล้วตอนนี้แววน้อยเห็นเลขธูปนะคะ ทุกคน เลขธูปที่องค์พระนะคะ ทั้งสององค์นะคะ หันหน้าไปทางโบสถ์ค่ะ นี่คือเลขธูปค่ะทุกคน พาทุกคนไปอีกทางหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็มีคนมาสักการะขอพรที่หน้าโบสถ์นะคะ ก็มากันเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าแววน้อยมานี่ก็นานพอสมควรแล้วนะคะ ยังไม่ได้กลับนะคะ เพราะว่าทำให้จิตใจสงบนะคะ แล้วก็ขอพร เดี๋ยวแววน้อยขอถ่าย อันนี้เป็นของเก่าแก่เลยนะคะ ของโบราณ นี่เดี๋ยววนไปทางด้านซ้ายนะคะ ทุกคน ด้านนี้จะเป็นด้านหลังโบสถ์นะคะ ทางเดินมานะคะก็จะเจอพระปรางนะคะ ตั้งอยู่ด้านหลังของพระอุโบสถ องค์ปรางนะคะจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ จะมีบันไดทางขึ้นเรือนธาตุนะคะ ทางด้านหน้าเจาะประตูเข้าสู่ห้องด้านใน ส่วนอีกซุ้มนะคะสามด้านนะคะ ที่เหลือจะก่อเป็นซุ้มตันนะคะ บรรจุองค์พระปรางที่ชำรุดนะ ปัจจุบันนะคะ องค์ปรางชำรุดเหลือเพียงส่วนฐานและเรือนธาตุส่วนล่างค่ะ นี่คือด้านส่วนล่างนะคะ นี่เข้ามาด้านหลังนะคะ แล้วก็เดินตามลูกศรนะคะ ไหว้หลวงพ่อขาว พระพุทธรูปปลุเงินทั้งองค์นะคะ มีอายุ ห้าร้อยปีค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเข้าไปขอพรพร้อมกันกับแววน้อยนะคะอันนี้จะเป็นด้าน ด้านข้างนะคะ อ่า แววน้อยจะพาทุกคนไปไหว้หลวงพ่อขาวก่อนกันแล้วกันนะคะ แล้วค่อยเข้าไปในโบสถ์นะคะ อันนี้น้องๆขายปลาตะเพียนทองค่ะ
มาตามอยู่ที่นั่น
ค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะค่ะสวัสดีค่ะ รับบุญด้วยกัน ด้านนี้ก็จะเจอต้นโพนะคะ โพใหญ่ แล้วก็พระเจดีย์นะคะ พระเจดีย์ตั้งอยู่ด้านนี้ก็มี อ่า เดี๋ยวแววน้อยพาทุกคนลงไปชมนะคะ นี่เขียนป้ายไว้นะคะ ทุกคน ก่อนที่จะไปไหว้หลวงพ่อขาวนะคะ แววน้อยเห็นด้านนี้ก่อนนะคะ เจดีย์รายค่ะ เจดีย์ทรงระฆังสามองค์เรียงกันในแนวเหนือใต้นะคะจากลักษณะรูปทรงของเจดีย์สันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลางปลายนะคะ เจดีย์องค์ด้านทิศใต้เป็นที่น่าสนใจมาก เจดีย์องค์อื่นเนี่ย เนื่องจากเป็นเจดีย์ที่มีต้นโพหุ้มอยู่เหมือนเศียรพระนะคะ ในรากในรากไม้นะคะ ที่วัดมหาธาตุนะคะ อันนั้นเดี๋ยวแววน้อยจะพาทุกคนนะคะ อ้อมด้านนี้ ดูบริเวณ รอบเจดีย์ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นกำแพงนะคะ กำแพงล้อมรอบเขตพระพุทธทาวาส ของวัดในสมัยอยุธยา มีลักษณะเป็นกำแพงก่ออิฐถือปูนขนาดใหญ่ มีการทำซุ้มประตูและเสาหัวเม็ดนะคะ บริเวณมุมกำแพงคล้ายกับกำแพงวัดมเหยงและวัดกุดีดาวนะคะ ซึ่งได้รับการบูรณะในสมัยอยุธยา ตอนปลายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะ แววน้อยจะพาทุกคนไปเที่ยววัดมเหยงและวัดกุดีดาวนะคะ ด้านนี้จะเป็น เจดีย์นะคะ เดี๋ยวแววน้อยจะ ให้ทุกคนดูเศียรองค์พระพุทธรูปนะคะ ที่อยู่ ใต้ต้นโพนะคะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ แววน้อยซูมดูใกล้ๆ นี่ค่ะ ขอพรไปพร้อมกันนะคะ เนี่ยจะมิดแล้วทุกคน เพราะว่าจะอยู่ตรงทาง ที่เราลงมาพอดีเลยนะคะ จะอยู่ต้นโพต้นนี้นะคะ ตรงเจดีย์ที่ต้นโพหุ้มอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นทางลง พอมองขึ้นไปก็จะเจอเลยป้าค่ะ ต่อไปก็ไปไหว้หลวงพ่อขาวกันนะคะ มีแม่ชีอยู่สองท่านนะคะ ท่าน นั่งคุยกันนะคะ จ้า ธูปเทียนพวงมาลัยนะคะ ก็ทำบุญตามศรัทธานะคะ ค่ะ เข้ามาตรงนี้นะคะ ตรงหลวงพ่อขาวนะคะ หลวงพ่อทันใจค่ะ ด้านนี้เป็นหลวงพ่อทันใจนะคะ ด้านนี้นะคะก็บูชา องค์เท้ามหาพรหมค่ะ อย่ามาขอพรพร้อมกันกับแววน้อยเลยนะคะทุกคน ขึ้นไปขอพรนะคะ นี่คือวิหารหลวงพ่อขาวนะคะ บูชาดอกไม้นะคะ ชุดละ ยี่สิบบาทค่ะ หลังจากแววน้อยพาทุกคนไปไหว้หลวงพ่อขาวนะคะ ที่เป็นพระพุทธรูปปุเงินทั้งองค์นะคะ อายุกว่าห้าร้อยปีแล้วนะคะ แววน้อยก็จะพาทุกคนมาด้านหน้าของวิหารนะคะ เข้าไปสักการะบูชาพร้อมกันค่ะก็จะมีดอกไม้ส้มนะคะ บูชาตามกำลังศรัทธานะคะ อ๋อ ถ้าเป็นส้มนี่ก็คือตะกร้าละยี่สิบบาทเข้าไปขอพรด้วยกันเลยค่ะ พระพุทธลีลาแปดร้อยกว่าปีนะคะ สมัยลพบุรีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แววน้อยก็พาทุกคนนะคะ เข้ามาขอพรกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งในโบสถ์ พระศิลาอายุ หนึ่งพันห้าร้อย ปี หลวงพ่อขาวอายุ ห้าร้อย ปี หลวงพ่อพระพุทธลีลานะคะ อายุ แปดร้อย ปีที่วัดหน้าพระเมรุค่ะ แววน้อยก็พาทุกคนนะคะ ได้มากราบพระขอพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หน้าวัดพระเมรุแล้วนะคะ คลิปนี้แววน้อยก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย